ทุกคนต่างเคยเผชิญความผิดหวังในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในความรักการงานครอบครัว หรือแม้แต่กับตัวเองบางครั้งความผิดหวังนั้นก็มาเพียงชั่วคราวแต่บางครั้ง มันลึกและยาวนานถึงขั้นหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่สิ้นหวังกับชีวิต ความผิดหวังไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถลดโอกาสที่จะเจอความผิดหวังรุนแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยการไม่ทำสิ่งที่บั่นทอนชีวิตเรา โดยไม่รู้ตัวพฤติกรรมบางอย่างคำพูดบางคำหรือความคิดบางรูปแบบอาจดูเหมือนไม่มีพิษภัยในวันนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันคือกับดักที่ค่อยๆฉุดเราลงสู่ชีวิตที่ไร้ความหวัง ในคลิปนี้ไม่ได้มาเพื่อสอนให้คุณเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่ตั้งใจจะเตือนให้คุณมองเห็นสิ่งที่คุณอาจกำลังทำโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่อาจเป็นต้นตอของความผิดหวังในชีวิตอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาในชีวิตไปกับการเดินทางผิดทางซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มั่นคงเติบโต และเต็มไปด้วยพลังบวก คุณต้องรู้ว่าอะไรที่ไม่ควรทำ และนี่คือเก้าสิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยง หากไม่อยากผิดหวังไปตลอดชีวิต หนึ่ง อย่าปล่อยให้ความกลัวหยุดคุณจากการเริ่มต้น ความกลัวไม่ได้ทำให้คุณปลอดภัย แต่มันทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม หลายคนมีความฝันมีแผนในใจ หรือมีเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จ แต่ความกลัวกลับกลายเป็นกำแพงที่แขว่งขากั้นไม่ให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าความกลัวล้มเหลวความกลัวผิดหวังความกลัวการถูกวิจารณ์ หรือแม้แต่ความกลัวการเปลี่ยนแปลงล้วนเป็นศัตรูตัวฉกาจของการเริ่มต้น การไม่ลงมือทำตั้งแต่ต้นเท่ากับคุณปฏิเสธโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปโดยปริยายคนจำนวนมากในโลกนี้ไม่ได้ล้มเหลว เพราะพยายามแล้วไม่สำเร็จแต่ล้มเหลว เพราะไม่เคยได้เริ่มเลยต่างหาก ทำไมคุณถึงกลัว หนึ่ง สังคมบ่มเพาะความกลัว เราเติบโตมาในสังคมที่ปลูกฝังให้กลัวความผิดพลาดกลัวการโดนเปรียบเทียบ และกลัวการเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น สอง อดีตที่ฝังใจ ความล้มเหลวในอดีตสามารถกลายเป็นรอยแผลลึกในจิตใจ ทำให้เรากลัวจะเจ็บปวดอีกครั้ง สาม ความไม่มั่นใจในตนเอง ถ้าคุณไม่เชื่อว่าตัวเองมีดีพอก็ยากที่จะกล้าทำอะไรใหญ่ๆ วิธีเอาชนะความกลัว เปลี่ยนถ้าล้มเหลวละเป็นถ้าสำเร็จละ เริ่มต้นทีละนิดฝึกกล้าทีละขั้นเพื่อสร้างความมั่นใจ หาคนสนับสนุนคนที่เข้าใจและไม่ตัดสินคุณ จำไว้ว่าความกลัวคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างโดยจินตนาการของคุณเอง สอง อย่าตัดสินชีวิตตัวเองด้วยมาตรฐานของคนอื่น การใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นพอใจคือการละทิ้งตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่าไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ยังไม่เพียงพอสำหรับใครบางคน หลายคนใช้ชีวิตเหมือนวิ่งตามความคาดหวังของครอบครัวสังคม หรือคนรอบตัวจนลืมถามตัวเองว่านี่ใช่ชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า การใช้มาตรฐานของคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดวัดคุณค่าของตัวเองเป็นทางลัดสู่ความผิดหวังแบบไม่มีที่สิ้นสุด เพราะไม่ว่าคุณจะทำได้ดีแค่ไหนก็ยังมีคนที่ไม่พอใจหรือมีสิ่งใหม่ให้คุณรู้สึกยังไม่พอ ปัญหาที่เกิดขึ้น คุณจะไม่มีวันรู้สึกพอใจ เพราะเป้าหมายที่คุณวิ่งตามไม่ใช่ของคุณ คุณจะรู้สึกเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาเพราะคุณกำลังฝืนตัวเองทุกวัน คุณจะเสียโอกาสรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง วิธีหยุดวัดค่าตัวเองด้วยมาตรฐานคนอื่น ตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันทำสิ่งนี้เพราะอะไร ฝึกการอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องรอคำชมจากคนอื่น ยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่ชอบของทุกคน นิยามความสำเร็จด้วยคำตอบของตัวคุณเองไม่ใช่ของคนอื่น
Three.
อย่าใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีเป้าหมาย ถ้าไม่รู้จะไปไหนยังไงคุณก็จะหลงทาง การตื่นมาทำสิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา โดยไม่มีเป้าหมายในชีวิตเปรียบเหมือนเรือที่ล่องอยู่ในทะเลกว้าง โดยไม่มีเข็มทิศคุณอาจรู้สึกว่าชีวิตโอเคไม่ได้แย่แต่ในระยะยาวคุณจะพบว่าเวลาที่ผ่านไปไม่ได้นำคุณไปไหนเลย ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายจะทำให้คุณ รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวัน ไม่มีแรงบันดาลใจตื่นมาก็แค่รอหมดวัน รู้สึกว่าไม่มีคุณค่าเพราะไม่มีอะไรที่คุณกำลังสร้างจริงๆ ทำไมคนถึงไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้จักตัวเองดีพอ เคยตั้งเป้าแล้วล้มเหลวเลยเลิกตั้งไปเลย ถูกปลูกฝังให้ทำตามเส้นทางเดิมๆ เช่นเรียนทำงาน เกษียณ วิธีสร้างเป้าหมายในชีวิต หนึ่ง สำรวจความชอบและความถนัด ถามตัวเองว่าอะไรที่ทำแล้วรู้สึกใช่ สอง เขียนแผนชีวิตระยะสั้นและยาวเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณไม่หลงทาง สาม ทบทวนตัวเองทุกเดือนปรับเปลี่ยนเป้าหมายตามประสบการณ์ที่ได้รับ สี่ แยกเป้าหมายชีวิตออกจากความคาดหวังของคนอื่น สี่ อย่าหลอกตัวเองว่าทุกอย่างโอเคทั้งที่ไม่ใช่ การหลอกคนอื่นอาจเป็นการเอาตัวรอดแต่การหลอกตัวเองคือการทำลายตัวเองอย่างช้าๆ คนจำนวนมากใช้ชีวิตภายใต้หน้ากากของคำว่าไม่เป็นไรหรือเดี๋ยวก็ผ่านไปทั้งที่ภายในเต็มไปด้วยความรู้สึกเจ็บปวดอึดอัดหรือหมดหวังพวกเขาหลอกตัวเองว่าชีวิตกำลังไปได้ดีทั้งที่ในความเป็นจริงกำลังเดินถอยหลังอยู่ทุกวัน ทำไมคนเราถึงชอบหลอกตัวเอง เพราะความจริงมันเจ็บเกินไป เพราะการยอมรับว่าตัวเองกำลังล้มเหลวคือเรื่องที่ยาก เพราะกลัวคำตัดสินจากคนรอบข้าง เพราะไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรเลยเลือกมองไม่เห็น แต่การหลอกตัวเองไม่เคยช่วยให้ปัญหาหายไปตรงกันข้ามมันยิ่งทำให้ปัญหาเรื้อรังและใหญ่ขึ้นจนสุดท้ายกลายเป็นวิกฤตที่ทำลายทั้งจิตใจและชีวิต สัญญาณว่าคุณกำลังหลอกตัวเอง คุณรู้สึกชินกับความทุกข์ คุณพูดว่าก็แค่นี้แหละชีวิตบ่อยเกินไป คุณปิดกั้นอารมณ์ของตัวเองไม่กล้าเผชิญหน้ากับความรู้สึกแท้จริง คุณหลีกเลี่ยงการคิดถึงอนาคตเพราะไม่เห็นภาพที่ดีเลย วิธีหยุดหลอกตัวเอง หนึ่ง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกยอมรับว่าคุณเศร้าเหนื่อยหรือท้อได้ไม่ผิดอะไร Two. เขียนบันทึกความคิดและความรู้สึก การถ่ายทอดออกมาจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น สาม คุยกับคนที่ไว้ใจได้ อย่าแบกรับทุกอย่างคนเดียว สี่ หาทางแก้ปัญหาเล็กๆทีละจุด ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในครั้งเดียวก็ได้ ห้า อย่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายคุณ รักตัวเองให้มากพอที่จะกล้าเดินออกจากสิ่งที่บั่นทอนคุณ ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรักมิตรภาพหรือครอบครัวล้วนมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อจิตใจมนุษย์ความสัมพันธ์ที่ดีช่วยส่งเสริมพัฒนาและหล่อเลี้ยงพลังชีวิตแต่ในทางตรงกันข้ามความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ Toxic Relationship จะค่อยๆดูดพลังชีวิตของคุณออกไปจนไม่เหลืออะไรเลย ลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คุณรู้สึกเหนื่อยทุกครั้งที่อยู่ใกล้ คุณต้องพยายามเป็นคนอื่นตลอดเวลา คุณถูกควบคุมดูถูกหรือทำให้รู้สึกไร้ค่า คุณไม่กล้าพูดในสิ่งที่รู้สึกเพราะกลัวอีกฝ่ายจะไม่พอใจ ความรักที่แท้จริงไม่ควรทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำๆ และไม่ควรแลกมาด้วยการทำลายตัวตนของคุณเอง ทำไมคุณถึงไม่กล้าออกจากความสัมพันธ์เหล่านี้ เพราะความผูกพันหรือประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพราะกลัวจะอยู่คนเดียว เพราะคิดว่าไม่มีใครดีกว่านี้แล้ว เพราะถูกล้างสมองว่าคุณไม่มีค่า วิธีตัดสินใจและก้าวออกมา หนึ่ง เขียนรายการข้อดีข้อเสียของความสัมพันธ์นี้ แล้วมองให้ชัดว่าคุณได้หรือเสียมากกว่ากัน สอง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเช่นนักจิตวิทยาหรือสายด่วนช่วยเหลือ สาม วางแผนชีวิตใหม่ที่ไม่มีเขาเธอ สี่ เชื่อในคุณค่าของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องยอมเป็นคนที่น้อยเกินไปเพื่อใครทั้งนั้น หก อย่าหยุดเรียนรู้และเติบโต วันที่คุณหยุดเรียนรู้ คือวันที่คุณเริ่มถอยหลัง โลกเปลี่ยนเร็วความรู้เก่าๆ อาจไม่เพียงพอในโลกปัจจุบันการหยุดพัฒนาตัวเองคือการยอมแพ้ แบบไม่รู้ตัวมันอาจไม่ได้ทำให้คุณล้มทันที แต่จะค่อยๆกัดกร่อนคุณจากภายใน การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่มันคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ อยู่เสมอทั้งในรูปแบบของความรู้ทักษะประสบการณ์และมุมมองชีวิต สัญญาณว่าคุณกำลังหยุดเติบโต คุณทำงานเดิมๆมาหลายปีแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณหลีกเลี่ยงสิ่งใหม่ๆ เพราะกลัวจะทำไม่ได้ คุณไม่รู้ว่าตัวเองพัฒนาอะไรในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าชีวิตมันวนลูปไปเรื่อยๆ ประโยชน์ของการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพิ่มโอกาสในหน้าที่การงาน สร้างความมั่นใจในตัวเอง ขยายกรอบความคิด เสริมพลังใจในวันที่ท้อแท้ วิธีสร้างนิสัยการเรียนรู้ หนึ่ง อ่านหนังสือวันละนิด เริ่มที่ สิบ นาทีต่อวันก็พอ สอง เรียนออนไลน์ในเรื่องที่คุณสนใจ สาม คุยกับคนหลากหลายอาชีพเพื่อเปิดมุมมองใหม่ สี่ เขียนบันทึกสิ่งที่เรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ เจ็ด อย่าคาดหวังจากคนอื่นมากเกินไป การคาดหวังสูงเกินไปจากคนอื่นคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองผิดหวัง ในความสัมพันธ์ทุกประเภทความคาดหวังเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่เมื่อใดที่คุณคาดหวังจากคนอื่นมากเกินไป และไม่ได้รับสิ่งที่คาดหวังคุณจะรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวดอย่างหนักนี่คือสิ่งที่หลายคนเผชิญ และทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความรู้สึกถูกทิ้งหรือถูกทำร้าย ทำไมคนเราถึงคาดหวังจากคนอื่น เราอยากให้คนอื่นให้คุณค่ากับเราเหมือนที่เราทำกับพวกเขา เราคิดว่าถ้าฉันทำดีให้เขาเขาก็จะทำดีต่อ เราคาดหวังว่าความสัมพันธ์จะสะท้อนสิ่งที่เราอยากให้เป็นจริง เราหวังว่าจะได้คำตอบที่ยืนยันว่าเราคือคนสำคัญ ทำไมการคาดหวังมากเกินไปถึงไม่ดี คุณจะรู้สึกผิดหวังเสมอ เพราะคนอื่นไม่สามารถเติมเต็มทุกความต้องการของคุณได้ คุณจะรู้สึกอึดอัด ถ้าอีกฝ่ายรู้สึกถูกกดดันจากความคาดหวังของคุณ คุณจะสูญเสียความสุขในชีวิต หากชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนอื่นทำให้คุณ วิธีหลีกเลี่ยงการคาดหวังที่ทำให้ผิดหวัง หนึ่ง รู้จักขอบเขตของการคาดหวัง อย่าคาดหวังอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลจากคนอื่น สอง ยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คนที่เรารักก็มีข้อบกพร่องเหมือนกัน สาม มุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเอง อย่าให้ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับการกระทำของคนอื่น สี่ สื่อสารความคาดหวังของคุณอย่างชัดเจน ถ้าไม่พูดคนอื่นอาจไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร แปด อย่าปล่อยเวลาให้ไหลผ่านโดยไม่ทำอะไรเลย เวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ใช้มันให้คุ้มค่า เราทุกคนมีเวลาเท่ากันในแต่ละวัน แต่บางครั้งเราก็ปล่อยให้เวลาหมดไปโดยไม่ใช้ประโยชน์จากมันเท่าที่ควรบางคนรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้ตัวและพอตระหนักอีกทีก็มานั่งเสียใจที่ทำอะไรไม่ได้ตามที่ตั้งใจ ทำไมเราถึงปล่อยเวลาไปเปล่าประโยชน์ ความขี้เกียจบางครั้งเราแค่ไม่อยากลงมือทำอะไรเลย การหลบหนีจากความรับผิดชอบกลัวการทำงานหนักหรือไม่อยากเผชิญความยากลำบาก การขาดแรงบันดาลใจ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้ชีวิตดูไร้ทิศทาง การติดอยู่ในกิจวัตรเดิมๆจนเราลืมไปว่าเวลาไม่เคยรอใคร ทำไมการปล่อยเวลาไปเปล่าประโยชน์ถึงทำให้คุณผิดหวัง เสียโอกาสในการเติบโต การใช้เวลาคุ้มค่าจะช่วยให้คุณก้าวหน้าในชีวิต ไม่มีความพึงพอใจในชีวิต เพราะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า รู้สึกว่าชีวิตสูญเสียไป เพราะเวลาไม่สามารถย้อนกลับมาได้ วิธีใช้เวลาให้คุ้มค่า หนึ่ง ตั้งเป้าหมายประจำวันให้ทุกวันมีจุดหมาย สอง กำจัดสิ่งรบกวน เช่นการเล่นโทรศัพท์มากเกินไปหรือการดูทีวี สาม พัฒนาตัวเองทุกวัน อ่านหนังสือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือออกกำลังกาย สี่ แบ่งเวลาให้ชัดเจน จัดระเบียบวันของคุณให้มีเวลาให้กับงานและความสุข เก้า อย่ามองข้ามสุขภาพจิตของตัวเอง สุขภาพจิตคือฐานรากที่สำคัญที่สุดของชีวิตที่ดี การใส่ใจสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่หลายคนทำแต่สุขภาพจิตกลับมักถูกมองข้ามเรามักมุ่งเน้นไปที่การทำงานหนักการสร้างความสำเร็จ หรือการมีชีวิตที่สมบูรณ์ แต่ลืมไปว่าความเครียดและภาวะซึมเศร้าสามารถทำลายทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ทำไมสุขภาพจิตถึงสำคัญ จิตใจที่แข็งแรงช่วยให้คุณสามารถเผชิญกับอุปสรรคต่างๆได้ดีกว่า การมีสุขภาพจิตที่ดีช่วยให้คุณมีความสุข และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุขภาพจิตที่ดีคือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี และชีวิตที่สมดุล สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมีปัญหาสุขภาพจิต คุณรู้สึกท้อแท้และหมดพลัง คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย คุณมักหลีกเลี่ยงการพบปะคนอื่น คุณเครียดเกินไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ วิธีดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง หนึ่ง พูดคุยกับใครสักคน การแบ่งปันปัญหาช่วยบรรเทาความเครียด สอง หากิจกรรมที่ทำให้คุณผ่อนคลาย เช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิ หรือการเดินเล่นในธรรมชาติ สาม ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่ารู้สึกอายที่จะไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ให้เวลาตัวเองได้พักเพื่อฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ในชีวิตเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเจออุปสรรค และความผิดหวังได้แต่การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เราอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องมีการเติบโตและการพัฒนาตลอดเวลา ถ้าคุณสามารถหลีกเลี่ยงเก้าพฤติกรรมเหล่านี้ได้คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงความผิดหวังที่อาจติดตัวไปตลอดชีวิต ได้เช่นกันพยายามให้ตัวเองมีเป้าหมายมั่นคงในตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เข้ามา ขอให้คุณพบกับความสำเร็จและความสุขในชีวิตที่เลือกเดินครับ สุดท้ายนี้ ชีวิตของเรามีทางเลือกมากมาย แต่ทางที่เลือกจะพาเราไปเจอความสุข หรือความผิดหวังนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราเลือกจะไม่ทำ บางพฤติกรรมอาจดูเล็กน้อย แต่ถ้าทำซ้ำๆทุกวันมันอาจกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่มีวันไปถึงจุดที่ฝันไว้ อย่ารอให้ถึงวันที่คุณต้องนั่งเสียดายว่า รู้อย่างนี้ ฉันน่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้ว วันนี้คุณยังมีโอกาส วันนี้คุณยังเลือกเส้นทางใหม่ได้ จำไว้ว่าอย่าทำสิ่งที่ฉุดชีวิตคุณลงถ้าคุณยังอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม หากคลิปนี้กระตุ้นให้คุณมองเห็นบางอย่างในตัวเองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ไม่ผิดหวังอีกต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ